สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับกรรม ว่าด้วยเหตุเกิดของกรรมสามอย่างอีกนัยยะ ภิกษุทั้งหลายเหตุสามประการนี้เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม เหตุสามประการคืออะไรบ้างเล่า คือ หนึ่ง ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะ คือความรักใคร่พอใจที่เป็นอดีต สอง ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต สาม ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบัน ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต เป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลตรึกตรองไปในธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ล่วงไปแล้ว เมื่อตรึกตรองตามไป ความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้ว ก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ เรื่องผูก ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต เป็นอย่างนี้แล ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต เป็นอย่างไรเล่า คือ บุคคลตรึกตรองไปถึงธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ยังมาไม่ถึง เมื่อตรึกตรองตามไป ความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้ว ก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต เป็นอย่างนี้แล ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบัน เป็นอย่างไรเล่า คือ บุคคลตรึกตรองถึงธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้า เมื่อตรึกตรองตามไป ความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้ว ก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ ความพอใจเกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบัน เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เหตุสามประการเหล่านี้แล เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง เหตุสามประการนี้เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม เหตุสามประการคืออะไรบ้างเล่า คือ หนึ่ง ความพอใจไม่เกิด เพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต สอง ความพอใจไม่เกิด เพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต สาม ความพอใจไม่เกิด เพราะปารถธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบัน ความพอใจไม่เกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างไร คือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ล่วงไปแล้ว ครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้ว กลับใจเสียจากเรื่องนั้นครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออกก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างนี้แล ความพอใจไม่เกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ยังมาไม่ถึง ครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้น ครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออกก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างนี้แล ความพอใจไม่เกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้าครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้นครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออกก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารถธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายเหตุสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม